สิ่งที่ผู้มารับชมแรนดอมนี้นะคะ คิดอะไรไว้มุ่งหวังอะไรไว้จะสำเร็จผลหรือไม่นะคะ อันนี้ปอนสับแล้วก็มาวางไว้ก่อนนะคะ เพราะคลิปมันต้องใช้เวลาสั้นๆเนาะ ใบแรกก็บอกมาเลยว่าคุณจะมีความสำเร็จนะคะ แต่ดูสิ ถ้าคุณไปสอบแข่งขันอะไรเนี่ย คุณก็ต้อง King of Swords นะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ คุณจะต้องศึกษา ถ้าคุณไปสอบอะไร คุณก็ต้องอ่านหนังสือสอบให้ อย่างขมักเขม้นเลยอะเห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้เอาดาบเนี่ย ไปชี้ที่หนังสือก็คือการงานคุณก็ต้องวางแผนการอย่างดีนะคะ แล้วก็มุ่งหวังตั้งใจทำนะคะ ให้สำเร็จผลนะคะ ใครจะไปสอบก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือมากๆ แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จตอนนี้ไม่ว่าใครจะมาพูดอะไรไม่ดีกับคุณ คุณก็ไม่ต้องรับฟัง คุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่ ขัดใจคุณคือแบบว่าคนพูดไม่ดีกับคุณ คุณก็ไม่อยากรับฟังอะไรทั้งนั้นทัศนคติ ที่เขามองคุณไม่ดีอ่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกที่เดียวดายนะคะ จนทำให้บางครั้งบางทีคุณ ด้วยสภาวะสถานการณ์แวดล้อมทำให้คุณเครียดนะคะ คุณก็เลยออกมาแบบรู้สึกว่าถึงแม้มีใครรอบตัวคุณก็รู้สึกว่าโดดเดี่ยว มันทำให้คุณตอนนี้คุณอาจจะมีความเจ็บป่วยนะคะ ไม่ว่ามากหรือน้อยก็ตามเห็นไหมคะ ภาพเดียวดายเนี่ย ก็จะมีภาพที่ใส่น้ำเกลือนะคะ แบบอยู่เหมือนอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็มาต่อด้วยภาพเจ็บป่วยเนี่ยคุณต้องปรับ mindset ของคุณให้ดีนะคะ คุณไม่ต้องคิดมาก คุณไม่ต้องรับฟังอะไรใครทั้งนั้น หรือว่า ถ้าคุณอยากจะมีความสำเร็จในชีวิต คุณก็ไม่ต้องไปรับฟังใครที่มันมีทัศนคติที่ไม่ดีกับคุณนะคะ บางทีสังคมเนี่ยมันมีคนที่ ไม่สามารถเชื่อใจได้ คุณก็ออกมาอยู่คนเดียวบ้างก็ได้นะคะ แล้วคุณก็จะไม่เครียดนะคะ คุณก็จะไม่ต้องมาเจ็บป่วยล้มป่วย ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณ มุ่งหวังตั้งใจมากๆเนี่ยทำอะไรมากๆ ไม่ว่าจะอ่านหนังสือหรือวางแผนงานอะไรต่างๆ การทำงานต่างๆ ก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ ต้องรักษาสุขภาพด้วย เราจะต้องปรับความสมดุลให้กับตัวเองนะคะ เนี่ยคุณอาจจะที่ต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ที่คุณต้องการประสบความสำเร็จไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณคิดในใจเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่า บริวารทำเพื่อบริวารของคุณ ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะประสบความสำเร็จในความรักของคุณ คุณก็ต้องเชื่อมั่นว่า คนรักของคุณก็จะมีความซื่อสัตย์กับคุณ หรือไม่ทำการสิ่งใดคุณก็ต้องมีความซื่อสัตย์ด้วยเช่นกันนะคะ เราสามารถเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าคุณจะประสบพบเจออะไรมา คุณสามารถเป็นโค้ชที่จะให้ความรู้ให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้ด้วยนะคะ หรือถ้าคุณ รู้สึกมีความรู้ไม่มากพอในตอนนี้คุณต้องในเมื่อคุณต้องศึกษาให้มากๆเพื่อที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังคิดเนี่ย คุณก็จะต้องไปหาโค้ชนะคะ เพื่อแนะนำ ให้กับคุณนะคะ เพื่อแบบเพิ่มพูนความรู้นะคะ และฝึกฝนสมาธิค่ะ ฝึกฝนสมาธิให้มาก มีสติใช้ความคิดให้มากนะคะ ใช้สติมากกว่าความคิด แล้วเนี่ย คุณต้องการที่จะมีความสุขกับครอบครัวนะคะ อยากให้ครอบครัวมีความสุข เห็นไหมคะ โอ้ น้องแมวก็สบายใจ คู่ครองคู่รักก็ มีความสุขนะคะ เนี่ย คุณ มีความประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ Three of Cup เห็นไหม คุณจะได้เฉลิมฉลองนะคะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Two of Cup ไม่ว่าจะเป็นสมหวังเรื่องความรักนะคะ ที่อาจจะมีใครที่อาจจะได้แต่งงานกันเร็วๆนี้นะคะ ขอแค่คุณมีมุมมองเชิงบวก ตอนนี้ต่อให้คุณพบเจอกับสถานการณ์ที่น่าอึดอัดอะไรก็ตาม คุณก็จะผ่านมันไปได้ ขอแค่คุณปรับ mindset ให้ดีนะคะ ปรับเปลี่ยน energy ของคุณให้ดี แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ เห็นไหมคะ Queen of Cup เนี่ย ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินในเมื่อคุณปรับเปลี่ยน mindset ของคุณแล้วเนี่ย การเงินที่ดีก็จะหลั่งไหลมา เพราะว่าอะไร ความรักคุณดี ไม่มีคู่รักคุณก็รักตัวเอง หรือมีคู่รักแล้วก็จากกันไปแล้ว ก็ให้หันกลับมารักตัวเองนะคะ หรือบางคนอยากจะมีลูกคุณก็จะมีลูก คุณอยากจะมีเงินคุณก็จะมีเงิน เพราะว่าถ้าการความรักการงาน ความรักคุณดี การเงิน การงาน มันก็จะดีๆรวมกันหมดนะคะ เห็นไหมคะไพ่ Nine of Cup เนี่ยผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ริมหาดด้วยความสบายอกสบายใจปัญหาที่อยู่ข้างหลังของคุณเนี่ย ถ้วยอย่างถ้วยที่เรียงๆกันอยู่เนี่ยก็บางสิ่งบางอย่างก็ต้องปล่อยวางลงบ้าง แล้วกลับมาผ่อนคลายกับตัวเองนะคะ กลับมาสุขสนุกสนานกับตัวเองเสียบ้างนะคะ ไพ่เทพคตินะคะที่ ดูไพ่เทพคติดูซิจะมีบอกอะไรเสริมมันมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ พระแม่ทูมาวตีนะคะ หญิงม่ายเศร้าโศกแร้นแค้นตอนนี้คุณอาจจะ ไพ่หญิงม่ายขึ้น คุณอาจจะไม่ได้เป็นหญิงม่ายก็ได้ อาจจะมีคู่ครอง หรืออาจจะตอนนี้โดดเดี่ยวอยู่ก็ได้ อาจจะมีความรู้สึกแร้นแค้นรู้สึกขาดแคลนเงินทองอะไรที่มันไม่เป็นดังหวังนะคะ เนี่ย ไพ่คนธรรพ์นะคะ ก็คือ คุณจะต้องไปผ่อนคลาย กับตัวเองบ้าง ฟังดนตรีไหมไปสร้างเสริม กิจกรรมอะไรกิจกรรมนันทนาการอะไร ไปฟังดนตรี สิ่งบันเทิงต่างๆไปนั่งร้านอาหารก็นั่งร้านที่มีเพลงฟังคลอไปด้วย ให้แบบสบายอกสบายใจบ้างอะไรก็ช่าง ที่ทำให้เรารู้สึกสบายอกสบายใจผ่อนคลาย โดยเฉพาะใช้เสียงดนตรีช่วยนะคะ ไพ่พระอินทร์นะคะ คุณลองไปขอพรพระอินทร์ดูก็ได้นะคะ เพราะพระอินทร์อยู่เป็นผู้ครอง เทวโลกใช่ไหมคะ อยู่เทวโลกก็คือว่าใกล้ชิดกับมนุษย์โลกมากที่สุด เวลาขอพรอะไรท่านก็จะถึงท่านไวมากที่สุดนะคะ เนี่ยท่านก็จะพบความเป็นผู้ปกครองสวรรค์ไง เป็นชนชั้นสูง นะคะ ก็คือท่านก็จะประสบผลสำเร็จไวขึ้นนะคะ ลองดูนะคะ ลองไปขอพรกับพระอินทร์ดูนะคะ ท้าวกุเวรนี่ไงทรัพย์สมบัติมาแล้ว ขอให้คุณมีมุมมองเชิงบวกปรับเปลี่ยน ชีวิตคุณให้ดี ตอนนี้คุณอาจจะแร้นแค้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรในอนาคตคุณจะมีเงินมีทองแน่นอนท้าวกุเวรก็คือ ท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง ถ้าใครไปขอพรท่านมาใครในนี้ก็อาจจะมีไปขอพรท่านมาบ้างเหมือนกันทั้งพระอินทร์แล้วก็ท้าวกุเวรนะคะกุเวรก็คือ พ่อท้าวเวสสุวรรณนะคะ ต่อไปท่านก็จะมีทรัพย์สมบัติจะเหลือกินเหลือใช้ตอนนี้ท่านอาจจะแร้นแค้นแต่ต่อไปท่านจะไม่ตกอับแน่นอนขอแค่ท่านมีพลังงานเชิงบวกนะคะ รับทรัพย์ไปเลยจ้าไพ่ปิดท้ายเนี้ย ถ้าใครคิดว่าแรนดอมนี้เป็นของท่านนะคะ ก็ พิมพ์น้อมรับ พิมพ์น้อมรับไปเลยค่ะ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อ ให้พลังงานดีๆเนี้ยเข้าสู่ตัวคุณได้เร็วขึ้นนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านอย่าลืม เติมพลังงานบวกในทุกๆวัน รู้สึกสิ่งไม่ดีเข้ามาก็รีบปัดไปไม่ว่าจะรีบมาอาจจะรีบสวดมนต์รู้สึกคิดไม่ดีด่าใครไปแล้วก็ ให้กลับมาสวดมนต์ไหว้พระให้กลับมาปรับ mindset ดีๆนะคะ เอาพลังงานบวกเข้าสู่ตัวคุณเร็วๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ